เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ จริงหรือเปล่า สวัสดีครับเนี่ยเป็นไงกันบ้างครับทุกคน คิดถึง คิดถึงหิวข้าวด้วย เลี้ยงข้าวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ไม่ได้ <laughs> นะครับสบายดีกันนะครับทุกคน สบายดีนอนหลับอิ่มฝันดีทุกคืน เมื่อคืนนอนดึกกันหรือเปล่า ดึกเลยเหรอ คิดถึงตื่นเต้น ตื่นเต้นมีแต่คนตื่นเต้นนะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นหนุ่มยี่สิบแล้ว อืมไม่อยากโตเลยอะ ตอน ตอนเด็กก็อยากโตพอพอเริ่มโตก็อยากเด็กนะครับทุกคน อ่านี่ดีเลยดีเลย ยี่สิบแล้วทำอะไรดี เซ็กซี่กว่าเดิม อาจจะยังอันนี้อาจจะยัง ยังไม่ได้เราพูดคุยกันได้นะครับผมผมค่อนข้างตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอผู้คนมากมายมานาน นะฮะ วันนี้เป็นวันดีนะครับทุกคนเป็นวันดีไหมฮะ ดี ฮะ อ๋อคุยกันอยู่นะฮะ ออร่าพี่พระเอก พูดเยอะไม่ได้นะครับผมแต่ว่าก็ฝากด้วยนะครับนี่ใกล้แล้วเพราะว่าเปิดกล้องไปแล้วนะฮะ The School ไหนใครรอติดตามอยู่ครับ รอติดตาม เฮ้ยเขายังเขายังไม่ได้บอกชื่อป่ะแสดงว่าผมห้ามห้ามพูด ยัง ยัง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 พูดไม่ได้นะครับยังพูดไม่ได้ แต่ว่ารอชมแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นี่บอกเลยว่าดุเดือดพูดง่ายๆดีกว่าดุเดือด <laughs> อะไรทำไมนะ ไม่เงียบไม่เงียบทุกคน ช่วยช่วยช่วยผมคุยหน่อยได้ไหม ผมว่าชวนคนคุยไม่เก่งอ่านะครับนี่นะฮะผู้อาวุโสมาแล้วนะครับนี่ อ่าผู้อาวุโส อันนี้อันนี้เป็นคุณคุณแม่นะครับนี่ นี่คุณแม่เหมือนมาจากฮอกวอตส์ แต่งตัวเหมือนเป็นอาจารย์ฮอกวอตส์นะฮะ ช่วงนี้ผมติดแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ครับทุกคน ใช่ดูหนังดูหนัง ผมดู ภาคสี่ เอ้ดูภาคสี่กำลังจะจบแล้วครับแล้วจบว่าจะไปนั่งอ่านหนังสือไปซื้อหนังสือมาอ่านดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ทำไมเงียบจัง อะไรนะ ลงเดินลงมาได้สิได้สิ
อ่ะไหนๆจะลงไปแล้วยังไงยังไง
ยังไง
เราก็ต้อง
ฮะ ฮะ
อ่ะ อ่ะ
เราเราก็ต้อง
ก็ชวนพี่ๆบริจาคเพิ่มกันหน่อยเร็
อ๋อ อ่า
ว
มาเชิญพี่ที่บริจาคนะครับผม มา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 
ว่าแล้วก็เลย
ว่ามีมีมี
เดี๋ยวเราขอเชิญน้อง Diamond เลยใช่ค่ะ
box ให้เหรอครับ อ๋อเรา เดี๋ยวนะ อ่ะ <laughs> ทำไมเข่ากันอ่ะ อะไรนะ ไม่มีอะไร มาอ่าเชิญพี่บริจาคนะครับผมนี่ครับ ฮะ ได้อะไร ได้เลย เอาล่ะทุกคนนะครับเรามา เรามาที่นี่นะครับเพื่อมาบริจาคให้กับน้องๆนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันบริจาคนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับจะเอาให้น้องๆสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทนะครับผม เอาล่ะถือได้ครับถือได้ ชึบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มา เอาละครับทุกคน กระผม กระผมนะครับผม มี มีทั้งรับเงินสดและก็รับโอนนะครับ อ่านะครับหนึ่งบาทก็ถือว่าเป็นการบริจาคนะครับจะน้อยจะมากนะครับผมก็ ช่วยช่วยกันนะครับช่วยกันได้นะครับผมตอนนี้ อ่าทุกคนเห็น คิว อาร์ code นะฮะ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินไล่นะครับจากหนึ่งไปถึงร้อยตรงนู้นเลยนะครับ เอาล่ะ เอาล่ะทุกคนนะครับนี่สแกน สแกนสแกนก่อนนะครับฮะ อุ้ยกลัวเหรอ กลัวอะไรน้องหิวข้าวหรือเปล่า โอ้ อ่า อ่า อ๋อครับครับโอ้โหสาธุด้วยโอ้โห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับฮะ ขอเลข วันนี้วันดี วันนี้วันดีวันนี้วันที่วันนี้วันที่วันที่ห้า วันที่ห้าวันเกิดวันที่สองอ่ะสองห้าไปสองห้า สองห้าห้าสองนะครับนี่ นะครับอ่ะโอ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ยขอบคุณมากนะครับโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยนี่ดับอย่างยังนะฮะขอบคุณครับมีสกอตเทปไหมครับหรือกาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยแปะตรงนี้ได้นะฮะอุ้ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะอ่าแล้วเราก็จะเอ๊ะทำไมเราไม่เดินอย่างนี้ เราเดินเราเดินตามใจฉันก็ได้ นะครับไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ลูกด้วยเหรอ อ้าวแล้วลูกใครอ่ะ ลูกเขา อ้าวโอ้ โอ้ยร้องไห้ไหมอ่ะโอ้ โอ้อาจจะเสียง อาจจะเสียงดังหรือเปล่า แม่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 อ่ะ เป็นพี่เลี้ยงชั่วคราวนะฮะอ่านะครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะฮะ นี่ มีความสุขมากเลยนะครับตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอรางวัลที่หนึ่งนะฮะ สองสองห้าห้าสองนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ อ่ะชวนระหว่างนี้ชวนคุยกันได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับชวนคุยกันได้นะครับ ร้องเพลงไปด้วยเหรอ ขอบคุณครับ ร้องเพลงอะไรดีทุกคนอยากให้ผมร้องเพลงอะไรดีครับ เพลงใหม่เหรอ จริงๆเพลงใหม่ผมอยากร้องให้ฟังเพลงหนึ่งแน่ ให้ผม spoil แบบเมโลดี้ไหม เอา เอาไม่ต้องพูดหรอ <laughs> อ๋อไม่ต้องไม่ต้องร้องหรอเออขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อยากร้องอ่ะอ่ะเอาเอาเป็นเอาเป็นแบบ เอาเป็นแบบว่าเพลงขอบคุณครับเพลงที่ผมสามารถรู้สึกว่ามันสามารถร้องได้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีหลายเพลงนะ เออมีหลายเพลงขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ฮะเป็นเหรียญ อ๋อโอเคครับได้ครับ โอ้ยขอบคุณมากนะครับ อ๋ออันนี้กระเป๋าตังค์พี่เหรอเนี่ย จริงเหรอเฮ้ยมันมีแบบหนังยางนะพี่ หนังยางถ้ามีมีเหรียญแล้วพี่ก็มัดไว้ตรงเสื้อ มัดทุกวันเลยใช่ไหมอ๋อตอนเด็กๆแม่ผมก็ทำกัน ครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ เอาเป็นแบบว่าอะ ลองลองเพลงใหม่ได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยว spoil ให้ฟัง วันนี้เป็นวันดีเรา spoil เราสามารถ spoil เมโลดี้ได้ไง จริงครับ
แล้วมือกูสั่นอย่างนี้
ยี่สิบแล้วต้อง มีการพัฒนาเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นนะครับ ใช่ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณมากนะครับเฮ้ยขอบคุณครับน้องอย่างนี้ดีกว่าผมขอคิดก่อนเอาแบบ
เตรียมค่ะคุณอา
เป็นเมโลดี้นะทุกคน อุ้ยเที่ยวไหนปลอดภัยเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรสบายมาก เอ้ย ขอบคุณครับนะฮะโอ้ยขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับอ่าเช่นกันนะครับครับครับผมสาธุครับผม ขอบคุณครับเอางี้ ครับขอบคุณครับมาเลย ไม่มีเงินสด อ่าอ่าอ่า อ่าได้เลยครับอึ๊บเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสแกนนะฮะอ่า ขอบคุณครับ อ่าพร้อมยัง ทำผม ทำไมอ่ะ ทรงนี้อะนะฮะ จริงเหรอก็ เด็กสิบห้าเป็นสิบห้าอีกครั้ง โอ้ย โอ้โห พูดงี้เดี๋ยวผมใส่ชุดนักเรียนเลยดีกว่า โอ้ผมดำตลอดไปอาจจะยัง โอ้โห ขอบคุณครับ เอาล่ะ ให้ผมให้ผมแบบว่าเดินไปด้วยแล้วแบบ คิดไปด้วยดีกว่า คิว อาร์ code เดี๋ยวเขาจะกำลังปริ้นอยู่ครับผม นะ ผม spoil นิดเดียว เอางี้ ว่า Diamond นะครับถ้าจะดึงก็ต้องดึงให้สุดนะครับทุกคน อ่ะ เอาละนะครับมาเริ่มเลยเหรอ มา เมโลดี้เอางี้เมโลดี้สั้นๆโอเคไหมครับ อืม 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 แค่นี้ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ นี่ เห็นป่ะแค่นี้ นี่ ครับผมสาธุครับผมขอบคุณมากนะครับผม ขอขอให้เจริญเจริญนะครับ ขอบคุณครับครับ ถือมา ถือให้ด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถือแมวอ่ามามา มีใครแบบขอแบบ ยี่สิบยี่สิบสามารถซื้อกับข้าวได้ครับ <laughs> ยี่สิบทำอะไรได้บ้าง ยี่สิบทำอะไรได้อะ spoil เพลงอุ้ย ไม่ได้ละเอาเอาแค่นี้ดีกว่านะครับหัวผมจะขาดแล้วนะทุกคน นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่านี่ไง มาแล้วนะครับทุกคน ไหนใครยังไม่ได้ กินข้าวครับกินข้าวเช้า ยังยังยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ เลี้ยงหนมได้ไหมเลี้ยงหนมเลี้ยงหนมเลี้ยงหนมยังไม่ได้ข้าวเช้าเหรอครับ ทำไมถึงไม่กินข้าวเช้ากันครับทุกคน รีบมา เนี่ยระวังปวดท้องนะครับ ทีเซอร์นะ กิน เออผม ผมตกใจเห็นเอามือวางบนนู้นเลย ขอโทษ ขอโทษครับ ผมตกใจ อาจจะได้ครับ พี่ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ฮะ ผมไม่มีลูกบาทครับพี่ โอ้โหหมื่นวอน เอามีมีแบงค์ไทยไหมฮะ มีได้ครับขอบคุณครับ เป็นหนุ่มรู้รอยอะไรครับ อ่า เดี๋ยวอีกสักพักจะแบนแล้วครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ อันนี้ครับ อ๋อที่ที่เกาหลีสั่งมา อยู่โอ้ยฝากขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่ ขอบคุณครับอ่ะเสร็จแล้วนะมีใครยังไม่ได้ สแกนมีใครขาดเหลือสแกนไหมครับ นะครับไปรอบนะครับอ่า นี่นะฮะ พอได้ไหมครับ อ๋อได้ครับได้ครับนี่ครับ ผมเหมือนรู้อะไรสักอย่างอ่ะในหนังอ่ะ อ๋อขอสแกนอ่าสแกน ขอสแกน สแกนคืออะไรอ่ะพี่ สแกนคืออะไรอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อ่ะอีกรอบโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับดีมา รักกิ๊กเปิดทำการไหม ไม่รู้ว่าเปิดอยู่หรือเปล่า ฮะ อาจจะยัง ยัง ยิ้มเอาให้ใจเย็นนะครับยิ้มดอล คืออะไรอ่ะยิ้มดอลลี่เหรอครับทุกคน เหมือนตัวนี้เหรอ ไม่ตลกอ่ะทุกคน อ๋อได้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเคครับมีมีใครขาดเหลือสแกนไหมฮะ สแกนหน้า โอ้โห อาจจะไม่ติดนะครับเพราะว่าเมคอัพบังอยู่ นะฮะอะไร ร้อนใน อ่า ฮะ มันแปลกๆอะครับทุกคนถ้าสมมติว่าเราตั้งใจทำมันจะแปลกๆนะฮะ ฮะ ข้างด้วย เอาจริงๆนะครับผมเป็นคนไม่ทำเออเออระวังตังค์หายนะระวังหายนะ เกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้เดียวนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอถ่ายกล้องฟิล์มด้วย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะแกล้งทำเป็นยืม อันนี้กล้องฟิล์มไม่มีแฟลชเหรอครับหรือว่า อ๋ออ๋อยังไม่ได้เปิด อ๋อไม่เปิดแฟลชเหรอครับเป็นเป็น อะไรนะอ๋อเกรงใจโอ้ขอบคุณมากนะครับผม เอาล่ะทุกคนนะครับนี่เราก็บริจาคเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เงินเงินบริจาคในกล่องนี้นะครับผมบอกเลยว่ารวมกันแล้วประมาณสองล้านบาท ครับ ลุกดูแพงมากเลยครับ นี่นะครับเราต้องคิดไว้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สวยและรวยมากนี่เป็นคติประจำใจของ ของ ของผมเองนะฮะที่อยากจะมอบให้ทุกคนนะครับ นี่ มีใครชวนคุยอะไรไหมครับ
แต่วันนี้เป็นวันเกิดน้องไดมอนด์ก็สนใจหยอดด้วยไหมคะ
ได้สิครับได้สิครับ
มันอาจจะถึงสองล้านบาทจริงๆนะ
โอ้ เอางี้เอางี้ หนักใจละ มีมีมีเงินสดไหมครับ
สแกนได้นะคะ
เอาสแกนได้ด้วย สแกนได้ ได้เลยครับสักครู่นะครับทุกคน ขออนุญาต กับผมขอสแกนแต่ว่าผมอ๋อต้องสแกนเลยใช่ไหมฮะ สักครู่นะครับ เอาของ เอาของพี่สแกนนะครับ มันต้องสแกนหน้าด้วยครับอาจจะ สแกนเรียบร้อย หน้าจอผมแตกหมดเลย ซ้อมเต้นแล้วมันตก อะไรนะ เอาละ เฮ้ยผมต้องเขียนในโน้ตด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวโดนปิดบัญชีคิดว่าเป็นบัญชีม้า ขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากธุรกิจด้วยนะครับพอดีว่าจะเปิดโรงแรมเร็วๆนี้นะครับเป็นแบบธุรกิจของที่บ้านนะครับนี่ หยอกหยอกหยอก
ทำไมเข้ามาสามบาทล่ะคะ
นี่ครับ ฮะ บัญชีผิดหรือเปล่า อ๋อโอนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาร่วมสัมมนากันในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อ่าน้องไดมอนด์ค่ะมีแฟนคลับเพิ่งมาใหม่อยากจะหยอดหยอดด้วยค่ะ
อ๋ออยากจะหยอดแล้วครับ
มาถึงเมื่อกี้ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากจะหยอดที่กล่องเลยหรือหยอดที่มือผมครับ หยอดที่ใจอาจจะยังอันนี้ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปหยอดให้ฮะ ผมไปหยอดให้ครับ ฮะเอาไม่ใช่เหรอ ทำไม ทำไม ฮะ มาใหม่ฮะ <laughs> ผมเจอเมื่อกี้เอาสแกนนะครับอ่า อ่าก็ขอบคุณครับผมครับ นะครับขอบคุณมากนะครับสแกนครับพี่สแกนครับสแกน สแกนครับสแกนครับ เหลือสี่บาท อ๋อ หมายถึงเงินติดตัวหรือว่าอะไรครับ เหลืออยู่สี่บาทนะครับนี่ครับ เชิญทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวฮะ ค่ารถเมล์เอ๊ะแต่ค่ารถเมล์ไม่แพงไหม แปดบาทใช่ไหม สี่บาท เหลือสี่บาท เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อติดต่อหลังไมค์ครับ ได้ได้ครับติดต่อ ครับผมขอบคุณครับ ฮะอ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับผม ฮะฮะฮะ โอเค โอเค ครับเรียบร้อยเอาอีกเหรอสี่บาทพี่ถ้าสี่บาทอันนี้ก็คือสูงแล้วนะ รู้ตัว เอาเราครับเอาเราไปกัน เดี๋ยวขอขอคุณแม่เลยนะนะขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวผมนั่งรถเมล์กลับนะ เอาสแกนด้วยเหรอครับอ่าฮะนี่ฮะ เลขบัญชีให้ถูกนะครับทุกคน เขียนเขียนโน้ตไว้ด้วยนะครับอืม บอกว่าบริจาคนะครับสำหรับบริจาค นะ อ๋อโอเคครับอ๋อโอเคครับ อ่าขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้นะครับตัวผมปิดรับบริจาคแล้วนะครับถ้าใคร อยากบริจาคนะครับตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะบัตรนาวนะครับ เอาล่ะ ทุกคน เหมือนเราได้ออกกำลังกายนะครับตอนเช้า ทำไม อะไรนะ บ่ายโมงครึ่งแล้วเหรอ เอ้านี่บ่ายแล้วเหรอ ผมตื่นเช้าอ่ะ แปดโมงตื่นแปดโมง อืม ตื่นแปดโมงแต่ว่าผมนึกว่าตอนนี้ยังเที่ยงอยู่อ๋อบ่ายใช่ไหมฮะ บ่ายแล้วนะฮะ เอางง งงงงกันหมด ผมก็งงเหมือนกัน เอาล่ะ เรียนนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาสุดๆแล้ว มัน แบบผ่านไปเลยอ่ะแบบผ่านไปเลยฮะ ทำไมยากผมว่าการเงินนี่เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วที่ผมเรียน มีการเงินมี stat นะฮะ มีนักบัญชีด้วยคนไหนครับคนไหน สามคนติดกันนักบัญชี อ๋อแม่ผมเป็นนักบัญชีเหมือนกันนะนี่ แม่สี่คน <laughs> แม่สี่คนเป็นนักบัญชีนะครับบอกเลยว่า เยี่ยมนะฮะ เรียนเรียนหนักครับแต่ว่าก็สนุกดีครับผม อะไรนะครับเดี๋ยวผมเดินวนเดี๋ยวเดินวนไปเรื่อย เดินวนเป็น circle อะไรนะครับ เล่นบาสบ่อยไหมเล่นบ่อยมากครับก็เกือบทุกวันเลยฮะเป็นการแบบออกกำลังกายทุกวันใช่ จะมีลงเล่นที่ไหนหรือเปล่า โห อันนี้อันนี้ยังไม่มีเป้าหมายในการเล่นนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็คงแบบอยากจะไปแจมแจม อยู่อะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะไปรายการใดรายการหนึ่ง ใช่ นะ เล่นมาทาดอร์ เดี๋ยวนะ ผมขอโทษ เพราะว่าซ้อมเพลงใหม่เออ เลยค่อนข้างแบบ อันนี้อยู่จาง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  จาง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  จางจาง จำไม่ได้ ถึงผมจะจำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ไปเต้นกับ พี่แกมมานะครับผมใช่เพลงมาทาดอมีใครดูหรือยังครับ ดูแล้วใช่ไหม เต้นให้ดูหน่อย เปิดเปิด YouTube ให้ผมดูหน่อยได้ไหม มันอยู่ใน muscle memory อ่าแบบเราเราไม่สามารถที่จะแบบพูดปุ๊บแล้วเราแบบเฮ้ยเต้นขึ้นมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะช็อต ช็อตช็อตไมค์อยู่ตอนนี้ เอาล่ะไอ้เรื่องผมเดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า เออชวนคุยได้นะครับทุกคน ชวนคุยได้นะครับ ดูละครเย็นบ้าง อ๋อคอติดอะครับดูครับดูครับ ฮะ เต้นเต้นเต้นไงอะเต้นไงอะเต้นเต้นให้ผมดูหน่อยได้ไหม อาจจะยังเหรอ ผมผมจำได้แค่ อะไรนะเต้นไงนะเต้นอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ผมอาจจะเต้นไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมเต้นไม่ค่อยเก่งนะครับ ร้องเพลงก็อาจอาจจะยังนิดนึง
ไดโนเสาร์ร้องยังไง
ไดโนเสาร์
ร้องยังไง
ไดโนเสาร์ร้องไงอ่ะ
ไดโนเสาร์ร้องยังไง
พวกปี
เก่ามากม่อน
ไอ้พวกปีเนี่ยเหรอ
เก่ามาก
อ่ะแล้วลูกพี่ไปไหนอ่ะ อ๋อไม่ใช่ลูกอ๋ออ๋อหยอกหยอก หยอกหยอก
ทำฉันดูแย่มากเลยอ่ะ
ม่อน
ครับ
ให้การ์ดม่อนได้ไหมอะ
ให้การ์ด การ์ดอะไรครับ บัตรเครดิตเลยเหรอ
การ์ดการ์ดลองดูลองดู
อุ้ย
การ์ดลองดูด้วย
การ์ดใครการ์ดใครไม่รู้การ์ดใครลองดูลองเปิดดูเอ้ยใช่ปะ
พี่เขาปิดบัตรไปยัง
เอา
อืม อ๋อ
ให้เลยเหรอ
ให้
อ่าขอบคุณครับ ฮะ
เอ้ยมียังใบนี้มียังใบนี้มียัง
I know you know we know
เอางี้เอางี้ถ้าพี่เห็นถ้าพี่เห็นถ้าพี่เห็นรูปพี่จะรู้สึกยังไง
ฮะ
พี่จะต้อง action ยังไง
พี่พี่จะต้องเอ็นดู
โอ้
อ่ะ
ดามอนเอ็นดูไหม
อ่า
ดามอนเอ็นดูไหม
แล้วม่อนเอ็นดูใคร
อืม
พี่ยี่สิบเอ็นดูใครเอ่ ย
I know you know we know ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มอะไรนะฮะ ยิ้มขนมปัง
ยากอีกแล้ว
ยิ้มขนมปังยังไง
ฟัง
ต้องต้องต้องหลับตาด้วยไหม
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ได้ไหม ได้อยู่ไหม ขอบคุณมากนะครับ นี่ถ้าถ้าถ้าไม่ติดว่ามาในลุคนี้นะก็จะใส่รีเทนเนอร์มา
ใส่ได้เหมือนกันใส่ได้ไม่เป็นไร
นะฮะ
คนกันเอง
ใส่ได้เหรอจริงไหม
คนกันเองใส่ได้คนกันเอง
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าผมใส่บ้างดีกว่า
ใส่อะไร
ใส่รวมพล ใส่รีเทนเนอร์
อ๋อ
ฮะ อย่าลืมเตือนด้วยนะครับนี่อย่าลืมเตือนด้วยใช่ ใช่ถ้าเตือนก่อนเราจะหยิบมาด้วยนะฮะนี่เราจะใส่รีเทนเนอร์ครับนะครับ
ชอบลำกูคือกูมีลูก
โคตรเท่ เอาแบบเป็นวลีอะฮะ อ๋อพูดตรงนี้ใช่ไหม
ไดฟูกุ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 
ผมอะโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย นะครับทุกคน นะครับ
จบจบเลย เอ็งเอ็งมาหล่อแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เอ็งมาหล่อ
อะไรนะ เอาร่างไดฟุกุมานะครับทุกคน
คิดถึงไดฟูกุอ่ะ
<laughs> ผมค่อนข้างที่จะเขินนะฮะเฮ้ยขอบคุณสำหรับการนะครับเดี๋ยวผมไปขอลายเซ็นจากเจ้าตัวนะครับ
อันนี้เล่าหรืออวด
ฮะ
เล่าหรืออวด
เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังเป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับ ฮะ มาให้สุดซอยก่อนค่อยกลับอ่าโอเค เพราะว่าอะไรบางรักซอยเก้า ฮะแล้วผมเห็นพี่ๆเขาพูดกันเยอะผมก็เลยพูดมา เอารักซอยเก้าร้องเพลงให้ฟังได้ไหมอยากฟังเพลงเลยดีกว่ารักในวันฝนมาจำได้ครับจำได้เออเออจะได้เดี๋ยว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 อะไรนะอ่าฟ้าผ่าดังเปี้ยงใช่ไหมก็คือผมสามารถร้องนี้เลยใช่ไหมได้เลยอ่ะไอ้ผมมันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ ฟ้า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 ผ่าดังเปี้ยงฉันเห็นเธอวิ่งมาหลบฝนแบบที่ไม่อาจเลี่ยงความบังเอิญที่ทำให้ใจของฉันมันอาจเดี้ยงรักเธอหมดเกลี้ยงทั้งที่ความสัมพันธ์ของเรามันเร็วเกินไปจนยังไม่มีชื่อไว้เอ่ยเรียกอ่ะแต่หากคืนนี้ตัวเธอคือสายฝนฉันพร้อมจะทิ้งร่องคืนนี้ไปอีกคนและดื่มด่ำไปกับเราสองคนแม้จะเปียกฝนฉันก็ยอมเห็นไหมครับถ้าถ้าเลิศเลยนะถ้าเลิศนะครับก็อย่าลืมไปเจอกันนะครับผมที่บางแสนนะครับเราจะไปสนุกกันที่บางแสนเอาไหมไปสนุกกันที่บางแสนขอเวรมาแล้วนะฮะนี่นะครับแบบว่าถ้าแบบมีพยาบาลส่วนตัวนี่ เราเรียนมาฮะอ๋อยอดอ่าแจ้งยอดบริจาคเอาละครับผมก็แจ้งยอดบริจาคนะครับทุกคนนะครับที่ใส่ box มาเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ที่นี่เราก็รวมกับของของทั้งหมดนะครับผมก็มียอดทั้งหมดดังนี้นะครับสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสามเจ็ดบาทครับผม
หรือว่าน้องม่อนจะสมทบให้เป็น สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท